นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานตำบลจัดการสุขภาพชีวิต เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมอาคารหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ปริพลจุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานตำบลจัดการสุขภาพชีวิต เพื่อคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบระดับจังหวัดประจำปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน พัฒนาของแต่ละพื้นที่ในแต่ละอำเภอ และประกอบกับระดับเขตมีการประกวดคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบตำบลจัดการคุณภาพชีวิตหมู่บ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้นแบบโรงเรียนสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติต้นแบบ จึงถือโอกาสนี้คัดเลือกระดับจังหวัดเพื่อเป็นตัวแทนเข้าคัดเลือกระดับเขตต่อไป